สวัสดีจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ ไก่บ่ได้ไปทำงาน เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาหมักผมพอกหน้ากันเลยจ้า ด้วยอันเนี้ยจ้ะ น้ำมันมะพร้าว สวยคูณสองจ้ะ หมักผม สวยแบบสบาย เออสบายสบายแล้วก็ประหยัดตังค์นะจ๊ะ เฮาหมักไปก่อนจ้ะ ประมาณแล้วแต่เนาะจ้ะ ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีสามสิบนาทีแล้วแต่ผู้ใดมีเวลาจ้ะ สิวก็บ่ทันได้หายบ่ทันได้หายดี ยังเป็นแผลเป็นอยู่ อุ๊ยโปขัดหน้ากันต่อเลยจ้า หน้าใสไร้สิวด้วยน้ำมันมะพร้าวจ้ะ ไก่บ่ได้ขัดหน้าโดนเติบแล้วจ้ะ จนหมู่ทักว่าเป็นหยังหน้าคือแห้งๆแท้ กระตรงเนี้ยก็ขึ้น ไก่เป็นคนมีกระ กะช่างมันจ้ะ บ่เป็นหยัง มันบ่ได้เฮ็ดให้เราเจ็บให้ปวด บ่เป็นหยังดอกจ้ะ แล้วไก่มีอันเนี้ย อืม อันนี้จ้ะ ขัดเลยจ้ะ หมักหน้าแล้วแล้วก็เอานี่ขัด ถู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 วนไปจ้ะ น้ำมันมะพร้าวดีจ้ะ กินก็ได้ ขัดหน้าหมักผม ใส่เฮ็ดอาหารก็ได้ บางคนก็ใส่ใส่ถูกบางคนก็ใส่บ่ถูกจ้ะ ขัดวนไปจ้ะ บ่ต้องไปเฮ็ดแรง นั่งเบิ่งโทรทัศน์ ก็นั่งขัดขัดขัดไปจ้ะ คลิปที่ไก่พาไปไปเดินออกกำลังกายแถวสนามบินแบตเมิดก่อนแม่จ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อ ว่าสิถ่ายร้านเอเชียร้านอาหารไทย ให้เบิ่ง แบตเมิดก่อน ก็เลยแวะซื้อ ขนมแล้วก็นั่งรถไฟกลับบ้านเลยจ้ะ พอดีแบตมันหมด เดี๋ยวไก่สิลองเอาอันนี้ค่ะ อันนี้ไก่ซื้อมาจากโฮเอ็ม เห็นบ่จ้ะ บ่โฟกัส สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าโคนจ้ะบ่แพงถูก ดีกว่าสิไปซื้อแพง ขัดไปจ้ะ บ่ได้เฮ็ดแรงเด้อค่ะ เฮ็ดเบาๆ ฝั่งนี้สิเป็นแอร์ซิลิโคนฝั่งนี้สิเป็นแป้ง เป็นไอ้ขนนุ่มๆ ใช้ได้ทั้งสองข้างจ้ะใช้ดีคือกัน ขัดสิวเสียนออก ผู้อื่นเพิ่นขัดแนวใดไก่ก็บ่จักเนาะไก่ก็ขัดของไก่จั่งซี้จ้ะ <laughs> ผู้อื่นเพิ่นขัดแนวใดบ่รู้จ้ะ แต่ไก่ขัดจั่งซี้ ผอมลงแล้วรู้สึกว่าหน้าเจ้าของตอบ หน้าตอบคัก หน้ากระดูก เป็นคนกระดูกใหญ่ ถ้าอ้วนก็ออกหน้าออกดากออกตูด ตูดก็เบ้อเร่อเลย แต่โชคแต่ก็ดีคือกันตูดใหญ่ ชอบ ย่าไก่เพิ่นตูดใหญ่คนเพิ่นเป็นคนรูปตูดใหญ่นะจ๊ะ ยายยายชอบเอิ้นว่า ดากกระด้ง <laughs> ดากกระด้ง เอาไม้ติบเข่าได้เลยแล้วว่า ยายแล้วว่า แล้วว่าย่านะจ๊ะ ไก่ก็ได้แนวยามา มื้อนี้หยุด ไก่หยุดสิได้เข้างานเสาร์อาทิตย์จ้ะ เข้าอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้เข้างานก็เลยได้หยุดวัน วันพฤหัส ขัดวนไปจ้ะ กลับมาจากเดินออกกำลังกายข้างนอกแล้วไก่ก็ต้องล้างจมูก ฟ้าวล้างกลับมาบอดฮอดบ้านแล้วก็ฟ้าวล้างมือ ฟ้าวล้างจมูกด้วยน้ำเกลือจ้ะ แต่แต่หางตาบ่ทันได้ล้างอยู่ บ่ทันได้ล้างตาบ่ทันได้หยอดยาตา ถ้าบ่ล้างนี่ หายใจบ่ออกจ้ะ แพ้อากาศ แพ้ละออง พวกแพ้เกสรดอกไม้ กระตรงเนี้ย ชัดแฮงเป็นคนมีกระแต่ใดแต่ไรล่ะจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะเป็นเทรนด์ เขากำลังฮิตกันฮิตหน้ามีกระ <laughs> เราคิดไปในทางที่ดีเนาะ คิดบวกไว้ก่อนจ้ะ แต่เขาบ่เฮ็ดให้เราเจ็บให้ปวดเราบ่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ อยู่อยู่ก็อยู่ได้อยู่นำกันไปอยู่ซื่อๆอย่าเฮ็ดให้หมู่เจ็บอย่าให้เฮ็ดให้หมู่ปวด เราต้องรับสิ่งที่เราเป็นได้จ้ะ ถ้าเรารับบ่รับบ่ได้เราก็สิเป็นทุกข์ แม่เลาว่า แต่สิวนี่ สิวนี่ใกล้ใกล้สิ ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะสิว เดี๋ยวว่างๆไก่สิมารีวิวเอ่อเกลือล้างจมูกให้เบิ่งจ้ะ เกลือล้างจมูกทั้งของเมืองไทยทั้งของนอร์เวย์จ้ะ ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้ ต้องล้างจมูกเด้อจ้ะ บ่ซั้น หายใจบ่ออกจ้ะมันสิรู้สึกว่าตันจมูกอยู่ตลอดเวลา เราสิมารีวิวให้เบิ่งจ้ะ ขัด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 วนไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไก่สิหมักไว้ก่อน แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ